เจ้าเลยใช่ไหม
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งของของชีวิตวัยเรียนสมัยมัธยมต้นนะครับจะเล่นเกือบเกือบทุกเย็นหลังเลิกเรียนก็จะแบบรวมกลุ่ม
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นความจริงจังนี่จะทวีคูณไปเรื่อยๆอาจารย์
ยิ่งใกล้สอบก็เล่นเนาะมันมีมาสมัยนั้นก็จะมีถามว่าจะสอบติดคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เล่น เล่น อุ้ย ถามร้ายกว่านั้นเดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟังคือผมเริ่มจากกลุ่มเพื่อนผมอะครับเริ่มเล่นจากผีเหรียญก่อนอาจารย์
<laughs> อ่า
ยังไม่เป็นถ้วยแก้วผีเหรียญสมัยก่อนมีเหรียญห้าที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วเรารวมกลุ่มกันได้แล้วนิ้วมันพออยู่แล้วก็
อืม อ่า ก็คือเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้ถ้วยแก้วแค่นั้นเองเอาเหรียญแล้วเอานิ้วแตะ
ใช่ แต่เหรียญน่ะด้วยความรู้สึกว่าอุ้ยแล้ววิญญาณมันจะเข้าไปได้ยังไงมันนู่นนี่นั่นก็เลยเอาเป็นถ้วยแก้วให้มันแบบว่า
อ่า คล่องวิ่งคล่องขึ้น
วิ่งคล่องแล้วรู้สึกว่าเออมันมีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆนะครับแล้วก็เริ่มแบบชวน
อ่า
คนแถวๆนั้นระบุชื่อไม่ระบุชื่อจนกระทั่งแบบว่าชวน
<laughs>
Elvis เพสลีย์อ่ะอาจารย์คิดดูมาเข้า
อ่ามาไหม อ่า โอ้โห
ใกล้สอบอย่างที่อาจารย์บอกชวนขุนช้างขุนแผนอัญเชิญพระอภัยมณีเข้ามามาเข้ามาหมด
อ่าโอ้ยเท่อะเออ
เอ๊ะ